สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกโลกพลังงานและพลังงานทดแทนนะครับ ผมอาจารย์เหอกู่ผู้ค้นคว้านะครับ อันนี้คือถ่านนะครับเศษถ่าน นะครับที่เรานำมาอัดนะครับเป็นเม็ดนะครับ เราก็จะ แนะนำวันนี้เป็นเตาพลังงานนะครับเราก็ใส่ลงไปนะครับในนี้ นะครับผมใส่ไปบางส่วนแล้วนะครับ ในกระบอกนี้นะครับเหมือนตัวพอหนึ่งนะครับอันนี้จะเป็นพอสอง นะครับ พอสอง เป็นตัวที่แนะนำให้นะครับเพื่อนๆสมาชิก นะครับ ตัวนี้ถ้าบรรจุเต็มเลยก็คืออยู่ประมาณกิโลครึ่งถึงสองโลนะครับ เราบรรจุอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็จะได้อยู่ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับผมในการ ทำอาหารทีนี้อุปกรณ์ไม่มีอะไรมากครับไฟเนี่ยครับจะอยู่ด้านล่างครับคือท่อส่วนนี้คือตัวโบโวนะครับ เราปรับโบโวเปิดนะครับเปิดโบโว ไม่ต้องใช้ลมแรงนะครับลมอยู่ที่ประมาณ สามโวลต์นะครับ แล้วก็วิธีการจุดนะครับอ่า อันนี้เราก็จุดเข้าไปตรง ท่อนะครับท่ออากาศ ครับท่ออากาศ ถ้าท่านมีไฟแช็กใหญ่ก็จะดีนะครับ อันนี้ไฟแช็กเล็กกดนานไม่ได้เดี๋ยวมันจะหัวเสียนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้ตัวเป่าลมนะครับ ให้อากาศ นะครับ นะครับเปิดแรงหน่อยก็ได้ครับในระยะเริ่มต้นนะครับ เพื่อให้ติดนะครับ นะฮะ หลังจากนั้นเราก็ลดลมลงนะครับ แล้วก็นำหัวครอบนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็คือหัวครอบที่ ใช้งานอยู่ฮะเพื่อนๆเห็นสมาชิกไหมครับ สมาชิกแก๊สควันของเราก็ขึ้นมาแล้วนะครับ นี่คือสมาชิกที่อยู่ใน กระบอกนะครับอัดตัวขึ้นมาแล้วก็เราจุดนะครับ นะครับเราสักครู่ติดนะฮะติดแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ อ่าก็ผ่อนลมลงนิดนึงจุดนะครับ ติดง่ายนะครับ ติดง่ายนะครับ หลังจากที่เขาติดดีแล้วเนี่ยนะครับ ประมาณสักอึดใจหนึ่งเราก็นำหัวเตานะครับ หัวเตานะครับซึ่ง อันนี้เราทำเฉพาะกิจนะครับพิเศษ เปลี่ยนด้าม นะครับ เปลี่ยนด้ามจับเป็นมือ ที่ยาวนะครับแล้วก็เราก็ตั้งน้ำลงไปนะครับ เราจับเวลาดูนะครับจากคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะไม่ได้ตัดต่อ ดูซิว่าเขาใช้เวลานานแค่ไหนนะครับ แต่เราทดสอบหลายรอบแล้วนะครับก็จะใช้เวลาอยู่ประมาณ สามถึงสี่ นาที นะครับ อันนี้ก็คือ การพัฒนาขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งทำให้มีการใช้งานง่ายนะครับ จุดง่าย นะครับ นะครับ ท่านที่ติดตามก็กดกระดิ่งไว้นะครับ กดแชร์กดไลค์แล้วก็ที่สำคัญคือกดกระดิ่งไว้จะได้ติดตามคลิปใหม่ๆนะครับ เวลาว่างนะครับ หรือ เรา จะไป ท่องเที่ยวนะครับ ตัวนี้ก็สามารถนำติดไปได้ครับ น้ำหนักทั้งหมดอยู่ประมาณสามกิโลครับ ก็ถือว่าไม่หนักเกินนะครับ มีความทนทานครับ มีตัว ด้ามจับนะครับ ซ้ายขวานะครับ ตรงนี้ท่านใช้แบตเตอรี่รถยนต์นะครับ ก็จะกินไฟอยู่ประมาณ ชั่วโมงละห้าสิบสตางค์นะครับ เพราะฉะนั้นแบตรถตรงนี้ก็คือใช้ได้ครับ หรือท่านจะต่อกับอุปกรณ์พัดลม ถ้าคิดเป็นค่าพลังงานไฟฟ้าก็ ชั่วโมงละ ชั่วโมงละห้าสิบสตางค์ครับผม นะครับ อันนี้คือ คือเวลาผ่านไปเพียงแค่สามนาทีนะครับ จากกระบวนการเริ่มต้น แต่ตอนที่เราตั้ง นะครับ ก็ยังไม่ถึงสามนาทีสี่นาทีนะครับ ครับเวลาผ่านไปแล้วนะครับ ในการทำงานของเตาก็ถือว่าเสถียรนะครับ นะครับ ไม่มีควันนะครับ แบบนี้ก็คือหม้อไม่ดำนะครับ ไม่มีควันและหม้อไม่ดำนะครับ ตรงนี้ก็ ทำงานได้อย่าง ราบเรียบนะครับ อ่าอันนี้ก็เปลวเพลิงก็ ลุกขึ้นมา สมาชิกแก๊สที่อยู่ภายในก็จะรวมตัวกันนะครับ เพื่อจะได้มีพลังงาน นะครับ สมาชิกเรานั่นก็ไม่ใช่อื่นไกลนะครับ ก็คือเป็นถ่านเม็ดนะครับ ถ่านเม็ดนะครับ ตรงนี้ใช้บำรุงดินได้นะครับ ใช้ผสมกับ อ่า จุลินทรีย์